ผมได้จัดมาใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นแบบสีเทานะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับวันนี้เราก็จะมา พามาดูรถเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกนะครับเราได้ผมได้จัดมาใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นแบบสีเทานะครับ เอกสารครบโอนเลยนะครับคันนี้ นี่ครับเอาไปต่อเอ่อ ภาษีเอาไปโอนมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ป้ายนะครับมาดูข้างนี้ครับ เนี่ยครับ สภาพก็แบบ อะไรเดิมๆเหลือครบหมดเลยนะครับโคตรคมอะครับบอกตรง เนี่ยครับพวกเอ่อเอกสารรถนะครับ ต่อภาษี เรียบร้อยครับ แล้วก็มีเล่มใหม่นะครับโอนเป็นชื่อแม่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายก็จะได้ประมาณเดือน สองสามอีกเดือนสองเดือนนะครับ
Okay.
เนี่ยครับ รอติดตามโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับนี่ครับจะทำกับคันนี้เลยนะครับว่าจะทำ จะแบบปั้นใหม่ทั้งคันเลยนะครับจะรื้อออกมาทำใหม่เลยครับพวกโครงพวกอะไรก็แบบ เก็บสีใหม่นะครับพวกเครื่องเนี่ยครับแบบฝาแข็งที่แบบเป็นรอยอ่ะ นะครับมีสีลอกอะไรก็ ทำส่งไปยิงทรายใหม่หมดเลยนะครับพวกคาบูพวกอะไรครับ นี่ครับ ก็คันนี้ก็เป็นแบบไม่รีบครับคันนี้ โปรเจกต์เอ่อ หนึ่งปีได้ขี่ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับพวกอะไรเดิมๆครบหมดนะครับชุดสีก็ของแท้แท้เลยนะครับคันนี้ รถแบบมือแรกนะครับคันนี้ คุ้มสุดแล้วครับพวกล้อพวกอะไรก็แบบ ใหม่ๆแล้วครับแค่มีอ่าสนิมนิดหน่อยครับยังไม่ได้ขัดยังไม่ล้างออกนะครับ คันนี้ก็ไม่รีบเท่าไหร่นะครับตามงบประมาณครับก็ค่อยๆทำไปนะครับอีก ถ้าใครอยากให้ ทำคันนี้ก็ แบบ รีบกดไลค์กดติดตามมานะครับ นี่ครับรีบกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับเป็นเอ่อตัวหัวเถิกนะครับ มาดูพวกใต้เบาะพวกอะไรครับ นี่ครับใหม่กิ๊บเลยครับ ขนาดรถ คันแดงผมยัง ไม่ ใหม่เท่านี้นะครับ นะครับชุดสีก็เลี่ยมๆอยู่ครับ
เยี่ยม
แต่ สติกเกอร์ก็ตามอายุไขมันเลยครับ พวกยางพวกอะไรครับ ครับมาดูข้างนี้ครับ สีแข้ง กับเอ่อโซ่ก็
อย่า
ยังไม่หยอดน้ำมันเลยครับโซ่ยัน
จะไปเข่งเครื่องไหมครับ
<laughs> ยังเข่งโซ่ นี่ครับ จากหน้าที่หรอ
สาม
บอก นี่ครับเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่
สี่สี่แล้ว
อย่างแรกที่เปลี่ยนมาใหม่เลยครับคือ
ตะกะ
ตะกร้านะครับตะกร้าหน้านะครับเป็นตัวหัวเถือกนี่ครับ
มันถือ
หัวเถือก มาฟังเสียงกันครับ
ควันออกนิดนึงครับ
ก็จะมีควันนิดหนึ่งครับ
ไม่นิดนึงแล้วครับ
ก็เยอะเลยครับไม่นิดแล้วครับ
ควันมันมีวะ ควันมันมีวะ
อ้าว
เอ้ย เยสควันไม่มีว่ะ
ประมาณนี้ครับ แบบ ถ้าจะแบบ ขี่ใช้งานปกติก็ขี่ได้เลยนะครับ เอ่อเห็นแบบสภาพแบบนี้ก็วิ่ง ร้อยสิบ จี อยู่นะครับลองจับมาเมื่อกี้ให้ ตากล้องไปลองขับดูนะครับ นึกว่าจะวิ่งไม่ถึงร้อยซะแล้วนะครับ วิ่งได้ร้อยสิบ จี ครับถ้าหน้าใหม่ก็ประมาณร้อยยี่สิบ นี่แหละครับถ้าจำไม่ผิด จี พี เอส เอ่อตัวที่เขาใช้กันเยอะๆแหละครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับใครอยากให้ทำสีอะไรก็ลองเม้นกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนพวกล้อพวกอะไรนะครับอยาก ให้เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เม้นมาได้ครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำไวๆก็ช่วยกันกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ กดไลค์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมา อัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับมา ว่าจัดคันนี้มาใหม่นะครับเป็น กำลังจะปั้น เป็นโปรเจกต์ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ